ลุงเขียวครับผม หลังจากนั้นก็ได้ออกครับพี่น้องออกเมื่อวานได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานเนาะ บัดนี้มื้อนี้กลับเข้ามาอีกพอหมอนัดเข้ามาอีกมื้อหนึ่งเขามาเช็กร่างกายเบิ่งพี่น้อง เออหมอนัดเข้ามาเช็กร่างกายว่า สิเป็นจั่งใดก็ช่วง บ่ายโมงพี่น้องนี่ก็ใกล้สิถึงเวลาแล้วเนาะ ก็ได้เข้ามาก่อนเวลาแล้วบอกพี่บอกน้อง พอเรื่องรถนี่ก็โอ้หมุนหลายพี่น้องเพราะว่าก็ทางตำรวจก็นัดมื้ออื่น นัดไปเว้าความกันมื้ออื่นพี่น้อง ก็เราสิเป็นไป นัดลุงกรนัดลุงโตมื้ออื่นล่ะพี่น้องสิไปเว้ากันมื้ออื่น ถ้าเราสิเว้ากันค่าเสียหายมันสิ น้อยหลายส่ำใดก็ไปเว้ากันมื้ออื่นล่ะพี่น้องเทิงรถเทิง คน แต่ว่าค่าโรงบาลตอนนี้ก็ ค่าโรงบาลตอนนี้ลุงเขียวก็เสียไปแล้ว หมื่นหมื่นกว่าบาทพี่น้อง อืมเสียไปแล้วหมื่นกว่าบาท ก็เพิ่นว่าให้ไปเรียกเอาทาง พรบ ก็เลยเก็บใบเสร็จใบหยังไว้ไปทางตำรวจเพิ่นบอกให้ตำรวจให้เก็บใบเสร็จใบหยังไปพี่น้อง ก็นัดกันมื้ออื่นพี่น้อง นัดกันมื้ออื่นครับผม ไปมื้ออื่นเบิ่ง สภาพร่างกายพี่น้องเบิ่ง ก็แต่แผลก็แห้งแล้วพี่น้องแผลก็แห้งก็หยังแล้ว แต่ก็คาแต่เจ็บ คิงเจ็บร่างกายพี่น้อง ว่าแอวว่าด้านหลังนี่ไปหมดเลยแหล่ช้ำไปหมด แต่ก็ดีว่าบ่มีหม้องหักคือให้พี่ให้น้องเบิ่งลงให้พี่ให้น้องเบิ่งให้พี่น้องบ่มีหม้องหักดอก หม้องเจ็บก็มีแต่อยู่ ส้นน่องพี่น้องแต่ไปถูกหยัง ก็สัญญาณดีบ่ก็บอกลุงเขียวแหน่พี่น้อง สัญญาณดีบ่น้อเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เป็นกำลังใจให้ครับ ลุงเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังสินั่นก็มีแต่คำขอบคุณ ก็อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับพี่ ดีขึ้นแล้วครับก็หมอนัด ชัดเจนครับเออขอบคุณครับพี่ เพราะว่า ดีใจด้วยครับอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษลุงเขียวก็อ่านสื่อบอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่ ราชรัตน์ก็ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจเพราะว่ามื้อนี้หมอนัดเข้ามาตรวจเช็กร่างกาย พอมื้ออื่นนี่ลุงโตลุงกรบอกว่า ทางสถานีตำรวจม่วงลาดนัดมาไกล่เกลี่ยกันครับพี่น้อง ก็สิมอบให้หมู่ลุงกรลุงโตล่ะเป็นผู้เคลียร์ลุงเขียวก็ ยังบ่ทันสภาพร่างกายยังบ่ทันฟื้นอยู่ ก็ว่าสิเอาสภาพรถให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าก็ เดี๋ยวมื้ออื่นลุงเขียวสิอัปเดตให้เบิ่งสภาพรถว่า หมุนน้อยหมุนหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ลุงเขียวว่าโอ้ ก็ใส่ตัวรถโดยตรงเลยพี่น้อง นี่ล่ะมื้อนี้ก็มาเช็กร่างกายพี่น้องมาเช็กร่างกาย หมอเพิ่นนัดมาตรวจ แต่ก็ยัง ก็ยังวินแหน่จักหน่อยพี่น้องยามเวลาลุกหน้ามืดวินลงกวงลงกวงอยู่ วินคือเก่า หมุนหลุยๆๆอยู่คือเรือนสิพาพลิกนี่พี่น้องยามนอนลง แล้วก็ยามนั่งจั่งซี้ก็ไคแหน่คันยามเราก้มเราลุกไปจั่งซี้เพิ่นก็แบบต้องตั้งสติก่อนพี่น้อง หายไวๆ นะครับ รอรับชมคลิปอยู่ครับผมขอบคุณครับ อ่า แต่ว่าก่อนสิเกิดอุบัติเหตุก็มีอยู่ลุงเขียวบ่ทันมีเวลาลงครับพี่น้อง ก่อนสิอุบัติเหตุก็ได้ถ่ายคลิปไปหาปลา ที่ลงไปล่ะพี่น้องพยายามรอบกับพ่อถา กับลุงกร จากตัวแรกก็มาเฮ็ดกินอยู่พี่น้องมี ตอนเฮ็ดกินอยู่ แต่ว่าเรา ลุงเขียวทันมีเวลาไปลงพี่น้องว่าสิลงแต่ว่าลงคลิปนั้นลงแล้วแต่ว่าตอนเฮ็ดกินทันได้ลงพี่น้อง ตอนเฮ็ดกินบ่ทันได้ลงครับผม อ่าฝากขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่ความเป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอชมก็ติดตามเพราะว่า ก็มื้อนี้ก็ว่าสิลงคลิปก็บ่ได้ลงเลย ก็ยังดีที่ว่า พ่อถา ยังดีที่ว่าพ่อถาขึ้นไปนำลุงกร คันพ่อถามานำลุงเขียวนี่ก็อาจสิเก็บนำกันพี่น้อง ขึ้นซาเล้งมานำกันขึ้นรถพ่วงมานำกันนี่ คะแนนหมู่นั้นมันขี่มอไซค์ซ้อนกันพี่น้อง ลุงเขียวเลยมาผู้เดียว โอ้พี่น้องก็ขอบคุณ หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้กับลุงเขียวและทีมงานเรา ที่ความเป็นห่วงเป็นใย ที่ติดตามคลิป ด้วยดีเสมอมา ก็ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับสิเข้าหาหมอแล้วพี่น้องเข้าหาหมอแล้วครับผม
ก็เข้าหาหมอคือกัน